ไปนี่
ไป
ขี้ข้านไป ลูกโอนมาให้ไปกดเอาเงินข่อยก็ยังขี้ข้าน ที่บ่ได้ไปเด้ข่อยบักเทื่อเด้ ผัวก็บ่เป็นกดเงินผัวก็เด้
เป็นเขาไปเลย ดีแล้วที่เขาบอกเป็นนะ
บ่เป็นเด้ เขาบ่ได้สนใจล่ะ
ตั้งก็กำลังเรียกได้หมดอันนี้ทุกโจ๊ะ
เก็บแล้วค่ะอยากหายแล้วอยากหายปลาแล้ว บอกให้เอาหน่อไม้ก็บ่เอาค่ะท่านผู้ชมบอกว่าบ่ได้เอา บ่เอาเสียมบ่ได้เอาหยังมาคอยละว่าแล้วเอายันเอารถคอยว่าเบิ่งนี่นอแต่ละนอนี่ หมึกต้มนี่ต้มกินกับปิ้งปลานี่แซ่บเอา
ได้เลยสิโจรอยู่แล้ว
ใช้ทรายมาไหมนะ จะเอาผู้เดียวจะรถเอา10 ศอกพอรถ จองเลยลำห้วยนี่
เดี๋ยวมันเต็มวัชรา
เออเจอกระเซินนี่เอาสลามหันขึ้นแน่ พาวางๆหัน หู้อยู่ว่ามองปลา ได้ สะพายเนี่ยได้ปลาเนาะ แบกเอาเบาะ
ฮะ
แบกเอาเบาะปลาหัน โทนคือขนาด
บ้านแล้ว
หมาน เมื่อปิ้งปลา
หาปลาก็ไม่ได้
เข้าเศร้าแล้วเข้าเที่ยง
เขาเศร้าเลย
คอยกันยังไม่ได้กินข้าวท้องห้องอุกๆอยู่เนี่ย บ่ได้ธรรมดาเด้อ
มาหาอยู่หากินอยู่
<laughs>
ความทุกข์ความยาก
หันน่ะหากินหาอยู่คือเขาบ่เป็นกันได้หาแบบนี้แหละเจ้ายายเจ้านะ
หาอยู่หากิน
หากินบ่มาน
อบตนี้ เป็นได้เอาอบตตึง ได้จักคะแนนเด้อเด็กสักคะแนนอะไรเนี่ย
ปอแก้วเนี่ยละคือเป็นเดี๋ยวนี้
เอาเขาเจ้าทิมแต่กินมีแต่ขยะบุกเปิดนี้
ปอ
โรสิยะ
ในล่ะบัดเหยียบบัดเจ้าตึกดึกดื่นเลย เหยียบระเบิดแล้วปากฉลามไหมเอ้ย
ก็ไปนี่ได้ปูละแสนเนาะว่าเลย
มานั่งเลยไปนั่งเลย เออทายเลย เออ
ได้ตัวเดียว หรือว่า มันมาจังไดวะ โอ้ยย่อบ่ถือกันวะ
ปลาคอห่านเห็นบอกถ้าจริงมันเข้าได้ใหญ่ว่าแม่นว่ามันบ่เข้าเลย
มัน อันชั่วเลยเนาะ
เออ นี่ค่ะ ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลากระเยง
ปลากระแยงบอกเออปลากระแยงค่ะ ปลากดเนาะว่าเพชร
ปลากดน้อย
เออปลากดน้อยอุ้ยค่ะพวกนี้ เป็นอิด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 
เออเขาว่าสิมาเอาได้ย่องไป จักกะลูกมันเคลียร์หรือบ่จักไป
อืม
แค่เคลียร์เลยจะเคลียร์เยอะตัวอะไรกันมีปัญหา
อืม
ทางประแข่งทางก็มือโตนี่ก็มานั่ง
อืม
อันที่ได้ให้โจรหรือได้อะเมนที่ซับได้ โจรนะบ่ฮะนะ
เออมันสายแล้วมันสิบ่ได้เนาะยายเนาะ 9 โมง
ตายนะ
10 โมงละ บ่คือแต่เช้าเนาะ
เจ้ากับน้ำแดงก็บ่ได้
ต้องบ่ายๆเด้บ่
ได้ ดู บ้ายก็เบื่อดกหญ้าหญ้าบ่ทันได้เบิดเลย
คือกันนะคอยจางปางอยู่หั่น
อัน ว่าจะเสียชุกชุกให้มันอันไปจุกนี่
ฮักเดอะเดอะห้อยมาทางนี้นี่เนาะ มันไล่ไปทางไอ้ กุดแห่เนาะ
นี่มันลงไปผม
อืม
ก็ไปเมื่อมาที่อันเออเสียเออที่มงที่เหือ
โอ้ยจีระเบิดตะสมอฮะเออ
หลายเสีย
ยายแม่จีไม่ปรับปรุงไม่คึดตะทำไมดิ
คือแต่มันมาปล่อยลานะ
เอาก็ตัดอยู่นี่แล้วก็ดึงทางนี้บ่ได้ฉัน
เออ
เจ้าดึงทางนี้มาเลย
ปล่อยลาจะบ่แม่นสิเวอะสิโซ
ฮะ มันก็ดึงง่ายอยู่มันนักบ่นี่บ่
โอ้ยนะแล้ว
อ้าวก็ผัวเจ้ามาดึงบ่
โอ้ยป่านเขามือน้ำเฮาเนาะ
น้ำลายแล้วเนาะ โอ
เอ้า
้ยว่าบ่มานว่าสิเมื่อได้นี่
เป็นจังได๋แท้
ห่าน
<laughs> บัดชีเบื่อเป็นแบบนี้
เอออ่ะเรียบร้อย นี่แนวตกอีกแล้วยาย
ฮะ
อ้าว
นี่แหละวะ
อืม
ผู้ใหญ่ผู้โตไม่ต้องอันไปนั่งคุยแม่โอ้
มาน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 
เมื่อได
มานใบตอง
เมื่อได้
ได้แต่ตอนแรกๆโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยบ่มานเลย บ่มานปานใด โอ้ยปลาปุปะปุปะ โอ้ยอ้าวดึกมาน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 ยังมานใบตอง มานปลา ห่านบ่ได้เลย สุดท้ายสุดท้ายจากเท่าใดเทื่อเลยพอสุดท้ายแล้วได้แหละ
นี่ไงดิ
ต่ออีกเบิ่งหน่อยยาย โอ้ได้กิโลหนึ่งแล้วล่ะค่ะนี่เนาะ ปลาเค็งปลายางเบิ่งนี่ค่ะลาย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 คักเอา สดๆค่ะปิ้งค่ะมีไข่ค่ะยายเนี่ยยามนี้
มีนะ
แน่ ว่าบ่มานเรามานอยู่เด้อลอรี่ไปในน้ำพุ่น
เอาที่จะไปลดฉะนั้นนะ
ใส่ เบิ่งก็ได้ มันบ่เห็นบ่เห็น
นั่นนี่ บ่
เออเห็นอยู่ได้เด้อ เออเห็นอยู่ เห็นอยู่แต่มันลึก
ใช่ไหมใช่
เออ ใส่เบิ่งไหม ปลาแคบขนาดเนาะจะเห็ดเนาะ โอ้ดอกกิ่งตกซะเบอโอ้หันเห็น ค่ะเบิ่งนี่ ปลาสดๆค่ะท่านผู้ชมเบิ่งนี่ พอยายเห็นแล้ว ปลาสดๆปีกเนาะกินกับตำหุ่งเนาะยายเนาะ
เป็นดอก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 อยู่ กินห้อน
คักขนาดเลยโหยเกลือ มันเด้อเนาะยามนี้เนาะปลาเนาะ
มันเลยไม่ใครเป็นทอง
เออ งามเลยเป็นเปียงเป็นเปียงอยู่
เขางาม
แน่
เนี่ย
ได้บ่โอ้ยเฮ็ดหยังประโดดแหงขนาดแบบนี้ใส่เบิ่งดู
เอางี้จะแต่
โอ้โดดจนสิเข้าหดปาก อย่ายกมัน ปลาหยังปากกา
ปากกาหน่อย
เอออ่ะเรียบร้อยเอา ยกก็มัน ตัวแล้วปลาเนี่ย ระเบียกี่เฟส โอ้
โอ้
ย โอ้ยมา
ไป
ยกเลยยกเลยได้เห็นแล้วโอ้ย อ๋อขึ้นปลานิลหรือปลากา
ปากกาสอง
บัดมันมานตัวตลอดไอ้โอ้ย
ว่าสิเพิ่นบอก
ตัวว่าสิบ่ได้บ่ได้บ่ได้
สิบ่ได้สิเมื่อเนาะ
เบิ่งค่ะเบิ่งนี่ ว่าสิเมื่อแล้วได้นี่ทอนใจทอนจิตแล้วได้ว่าสิ โอ้ยเมื่อยแล้วสิเมื่อแล้วไปสายๆคงสิบ่ได้ดอกไป ได้อีกคือเก่าโอ้ยมัน จวด โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้รอบนี้
ติดลงดิ
เมื่อยเด้ มัน ตัวอีกแล้วปลาเนี่ย
สะท้อนสะโวกับมัน
มัน ตัวอีกแล้วปลาเนี่ยเอาเจ้าปลาตัวถึกปลาตัวค่ะ บ่ได้อีกแล้ว เอาไปเมื่อย้ายบาดเนี่ย
ตานึงมาไปนี่บัดนี้
เอาไปลีบาดนี้เนาะเอาทาปลาและยานว่าปลาบ่ตัว มันได้เมื่ออีหลีแต่ถ้าบ่มันเนี่ยมัน
ไปนี่บัดนี้
<laughs> เมื่อยรีบได้บ่ทาเมื่อยลี <laughs> แม่เพียวขอจบแค่นี้นะคะเมื่อยลีค่ะปลาตัว